สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธี การลง mod เกม SLRR นะครับผม อันดับแรกก่อนเลยให้ทุกคน เข้าเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผม <coughs> จะ ทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันว่าเว็บอยู่ยังไงครับ เข้ามาแล้วก็ให้ทำการสมัครล็อกอินก่อนนะครับอย่างนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราไปที่ดาวน์โหลด แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ เสร็จแล้วมันจะมีแถบขึ้นมาเห็นไหมครับ มีรถเครื่องท่อ เบรกเนี่ยจะเป็นโหมดของมันเลยนะครับ แบบแรกคือสมมติผมจะยกตัวอย่างรถสักคันหนึ่งกดคาไป ก็จะมีรายชื่อรถขึ้นมานะครับ เอานี่ผมอย่างโหลดอะไรดีวะ RBM 3 Series แล้วกัน กดไปเลยครับ อันนี้คือตัวอย่างรถที่เราได้มานะครับ ต่อไปก็คือให้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดไปเลย อย่างนี้แสดงว่าไฟล์เขาเสียงั้นเรากดกลับครับ แสดงว่าไฟล์เขาเสีย เสียดายว่ะไม่เป็นไรย้อนกลับ เอาเป็น E36 แล้วกัน แล้วกดดาวน์โหลด ขึ้นมาแล้ว ส่วนใหญ่เว็บที่ดาวน์โหลดมามันจะมีเว็บเนี้ยครับ แล้วก็อีกเว็บก็เป็น MediaFire ส่วนใหญ่โหลดมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราจะเสร็จเราต่อไปให้เข้าตัวเกมครับ ตัวเกมนี่แล้วแต่คนจะไว้นะผมไว้ในแอป ถึงส่วนสำคัญแล้ว อันนี้คือรถวิธีการลงรถนะครับ ให้เรากดปึ๊บขึ้นไฟล์มาจะมีไฟล์2ไฟล์ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่ car แล้วก็อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกเว้ยอันเนี้ยตามนี้แหละ <laughs> เนี่ยเขาจะเป็นไฟล์ขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากด copy ดึงลง แค่นี้เสร็จแล้วครับ ส่วนบอกกันคือถ้าเป็นรถจะลงแค่อันนี้แค่ตรงนี้แค่นี้ ส่วนถ้าเป็นพวก อย่างล้อของแต่งยางอะไรพวกนี้จะลง อันนี้เดี๋ยวผมค่อยดู เดี๋ยวผมไปโหลดล้อมันสักชุดหนึ่งแล้วกัน โอเค อย่างอันนี้แล้วกันHSR ล้อหรือเรียกกันล็อกกล้วย นี้รอดีกดดาวน์โหลดครับ เห็นนะมา Beautify กดดาวน์โหลดปึ๊บ รอจนเสร็จ ทีนี้ ถ้าวิธีพวกล้อรถ ล้อยางเบรกของแต่งต่างๆคุณอยากจะลงที่ไฟล์อันนี้นะครับ นี่เลย นี่ลงเหมือนกันรถครับ กดแตกไฟล์แล้วก็วางได้เลย เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ มันนานจังวะ แบบ นานจัง เร็วอีกนิดได้ไหมขอร้อง เร็วดิวะ <laughs> โอเค เร็วๆ ได้โปรด นานจังวะแค่ไฟล์แค่ 1.9 MB ยัดเป็ด เสร็จโอเคเสร็จแล้วก็เนี่ยครับได้ไฟล์มา2ไฟล์ก็กด copy ดึงลงเลยปึ๊บ เสร็จแล้วลองเข้าเกมดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมปรับภาพเป็นแค่ Full HD ก่อน พอดีผมเล่นแล้วผมปรับไป 4K เดี๋ยวไอ้โปรแกรมบันทึกมันจะ เหม็นไม่เต็มที่โอเค เดี๋ยวเราเข้าเกมไปดูเลย กด run โอเค เข้าเกมมาแล้วกดโหลด นี้เราสามารถสร้างเองได้ อย่างนี้สั้นมากผมทำไว้นี่สั้นมาก อย่างนี้วางเคนะจ๊ะ <laughs> มีเล่นข้าวก็กดเนี่ยกดลงเนี่ยครับเข้าไป ซื้อ อันแรกก็จะเป็นพวกรถ อย่างเนี้ยมีผมโหลด AE86 มาก็จะเป็น โครงเนี่ยอะไรนะ EBM E36 นิสสันมาก เราอยากซื้อเต็มคันก็ได้นะกดนี้ จะเป็นแบบเต็มคันแต่ผมชอบแบบเป็นโค้งมากกว่าสมมติผมซื้อคันนี้แล้วกัน กดซื้อ ปึ๊บนะมันก็จะมาเป็นโครงรถเลย โครงรถออกมาแล้วก็กดไปที่เดิมอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเครื่อง คือ อยากใส่เครื่องอะไรอ่ะเนี่ย L3S คุณก็ประกอบจนตั้งแต่ ก้านลูกสูบ แคมชาร์ปท่อ คาร์ดเกียร์ยันรัดโทบงโทโบหาเหวได้หมดเลยเกมนี้สุดยอดมาก ส่วนนี้จะเป็น body ของรถจะเป็นชุดแต่ง standard อะไรเงี้ยมากระจก ผมว่าทุกคนคงอ่านอังกฤษออกนะผมก็ขนาดผมอ่านไม่ออกผมยังเล่นได้เลย <laughs> อันนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับช่วงล่างครับ เวลาลงก็ลงตามนี้เลยตั้งแต่แรกเลย เนี่ยครับ ปีกนก สปริงกับโช้คก็อยู่ด้วยกันคือนี้ อันนี้เป็นเบรกปั๊มเบรก ส่วนตัวเกมที่ผมจะให้ก็จะมีหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นยาง ยางก็ผมลงให้พอสมควรละ แล้วก็อันนี้เป็นขนาดล้อตั้งแต่ small อันนี้น่าจะตั้งแต่ 14 13 14 ยันนู่นเลย22 28 เลยจริงๆใส่แค่นี้ก็หล่อแล้ว ส่วนโหมดนี้ก็จะเป็นแบบพวกพวงมาลัยนะพวงมาลัยแต่งนาดิ ก็อันนี้ก็เป็นช่างมัน อันนี้ก็เป็นเบาะ จริงๆมีโหลด mod เบาะได้นะ เดี๋ยวผมเอาลงให้เบาะแต่งพวก Recaro เงี้ย roll bar อันนี้ผมไม่ลงไว้ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบบพวก paint job ใส่ลงใส่ลายได้ แต่ที่จะทำละเอียดกว่านี้ผม จริงๆเราเล่นแนวนี้คร่าวๆอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ ยังไงถ้าไม่เข้าใจไงก็ บอกผมได้เดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ